สวัสดีครับ ผม อาจารย์หนูครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชัยกมลสิงห์น้อย ซึ่ง ในส่วนของ คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ คลิปที่เป็นบทสุดท้ายของจิตวิทยาการกีฬานะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของจิตวิทยาการเรียกว่าประยุกต์ใช้จิตวิทยากีฬาในภาคสนาม ซึ่งในส่วนนี้เองนะครับ ก็เป็นส่วนที่ ผมได้นำจิตวิทยาการกีฬาไปใช้ แล้วก็ดึง case study ต่างๆเนี่ยเอามาพูดใน ในบทนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะจริงๆแล้วในส่วนของเหรียญรางวัลนะครับ หรือเงินรางวัลมันเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ นะครับ เพราะว่าจริงๆรางวัลแท้จริงแล้ว มันเกิดขึ้นจากการทำงานอย่างหนัก นะครับ ความมุ่งมั่นและทุ่มเทและพยายามไปจนสุดจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จนั่นคือรางวัลที่แท้จริงนะครับ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ผมมีโอกาสได้ไปประเทศเวียดนาม ได้ไปพบกับโค้ชแบดมินตันนะครับ ชาวจีนที่ได้ไปสอนที่ประเทศเวียดนาม ได้มีโอกาสพูดคุยแล้วก็เขาได้พูด feedback มาข้อหนึ่งในเรื่องของความสำคัญของมันคือ นักกีฬาที่มีร่างกายที่ดี จะมีโอกาสเข้ารอบได้ลึกๆนะครับ แต่คนที่จะเป็นแชมป์มันวัดด้วยเรื่องของใจครับ นี่คือสิ่งที่โค้ชชาวจีนพูดนะครับ มันเลยผมให้จำและนำมาใช้ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนของสามสิ่งไม่ว่าจะเป็นร่างกายทักษะจิตใจมันต้องมาคู่กันในวันนั้นนะครับ แต่ตัวสุดท้ายของยอดของพีระมิดมัน เป็นตัววัดความสำเร็จได้นั่นคือจิตใจครับนะฮะ ซึ่ง โดยปกติแล้วผมจะพูดถึงเรื่องของนักกีฬาที่จะประสบความสำเร็จต้องผ่านสามตัวก็คือหยาดเหงื่อรอยเลือดและน้ำตานะครับ Sweat Blood and Tear สามสิ่งนี้ไม่เกิดนักกีฬาจะไม่ประสบความสำเร็จ นักกีฬาที่ไม่เหนื่อย ไม่มีเหงื่อออกก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จยากนะครับ ซึ่งตรงนี้เองครับ เอ่อ เมื่อเราพบว่า เอ่อ ผมเรียกว่าพีระมิดความสำเร็จนะครับ พีระมิดความสำเร็จนี้เราเรา พีระมิดความสำเร็จนี้นะฮะ เราจะเห็นบนปลายยอดของมันนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับ วันที่เราเจ็บป่วยเหนื่อยท้อแท้ดิ่ง คนไม่ค่อยเห็น นะครับ ดังนั้น บนยอดเนี่ยเป็นสิ่งที่นักกีฬาเป็นนักกีฬาสำเร็จคนจะเห็น นะครับ แต่ด้านล่าง หรือตัวภูเขาน้ำแข็งเราเนี่ยคนด้านล่างจะไม่เห็นเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่นักกีฬาต้องอดทนต้องเจอนะครับ ในส่วนของบทบาทการทำงานในฐานะ mental coach หรือจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยนะครับ ผมก็นำไปใช้แล้วก็ทำให้นักกีฬาเนี่ยหนึ่งคือช่วยเขาในการที่จะเพิ่มสมรรถนะทางจิต รับมือกับความกลัว รับมือกับความกดดัน ช่วยให้นักกีฬาพัฒนา ความสามารถทางจิตใจนะครับ ช่วยให้นักกีฬาเตรียมความพร้อมในการแข่งขัน ช่วยให้นักกีฬากลับมาเล่นหลังจากบาดเจ็บได้ ช่วยให้นักกีฬาพัฒนากระบวนการคิดก่อนที่จะปฏิบัติ หรือเรียกว่า pre-shot routine นะครับ ช่วยให้นักกีฬาปรับปรุงความสามารถ ในระดับการฝึกซ้อมและช่วยให้การฝึกซ้อมมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและตัวสุดท้ายนะครับช่วยให้นักกีฬาจัดการกับเรื่องยุ่งยาก ของนักกีฬานะครับนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ผมเอาไปช่วยนักกีฬานะครับ จากประสบการณ์การทำงานที่ผมออกไปทัวร์นะครับในฐานะที่ผมเองเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการกีฬาของนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งทำงานกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผมได้ทัวร์กับกกทนะครับแล้วก็เจอนักกีฬาจำนวนมากทำให้ผมพบว่าจริงๆแล้วนักกีฬาจำนวนมากเนี่ยจะเป็นมีในลักษณะที่เกิดขึ้นในแบบหมูสนามจริงสิงสนามซ้อมซ้อมดีมากแต่เวลาแข่งไม่สามารถนำออกมาใช้ได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ บางคนต้องการที่จะ ให้ลูกเก่งเร็วฝึกเร็วให้เป็นเร็ว นะครับมันเป็นการอัดให้ ให้เด็กเก่งเร็วดังนั้นเมื่อให้เก่งเร็วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะตามมาคือเด็กบางคนมักจะเบิร์นเอาท์และจะพังก่อนเวลาอันควร นะครับดังนั้นมีหลักการที่สำคัญที่เจอคือหลักการใช้ แอล ที เอ ดี คือ Long Term Athlete Development การพัฒนานักกีฬาระยะยาวกฎ สิบ ปีหรือ หมื่น ชั่วโมงนะครับที่ที่นักกีฬาจะต้องผ่านและต้องเจอนะครับดังนั้นคือสิ่งที่ที่ผมเจอมาในในตรงนี้คือ การพัฒนาอย่างไรให้นักกีฬาพัฒนาระยะยาวได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาจำนวนมากนะครับเวลาไปแข่งหรือ ต้องต้องบอกครับนักกีฬาจำนวนมากที่ไปแข่งเนี่ย มีลักษณะของการแข่งเมื่อโดนกระทบกระทั่งนักกีฬาก็จะมีการโมโหโกรธหรือโมโหซึ่งเมื่อเวลาโกรธโมโหเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองภาพตามผมครับ หนังเรื่องฮักครับ เมื่อโกรธโมโหควบคุมอารมณ์ไม่ได้ฮักก็จะออกมาเป็นมนุษย์ตัวเขียวที่เต็มด้วยพลัง นะครับหรือแม้กระทั่ง หนังเรื่องการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ที่จะคุมคุมไม่ได้รับโลกกดลงไม่ได้ก็จะมีไททันออกมานั่นคือตัวที่ควบคุมไม่ได้แต่เมื่อไรก็ตามแต่ครับทุกท่านครับถ้าเกิดเราควบคุมมาได้ ยักษ์ตัวเขียวตัวนั้นมันจะเหมือนยักษ์ตัวเขียวในภาคเอเวนเจอร์ภาค Endgame ตัวใหญ่ด้วยสมองเก่งด้วยนั่นคือสิ่งที่เราต้องการให้นักกีฬาเป็นนะครับมีทั้งพลังสมองและควบคุม พลังนั้นได้นะครับ นอกจากนั้นเองครับนะครับนอกจากนั้นเองครับ สิ่งที่สำคัญผมจะพบกับนักกีฬานะครับที่มีลักษณะของเราเรียกมันว่ากรอบแนวความคิดหรือเรียกว่า mindset นะครับ mindset ที่มีสองแบบคือเป็น growth mindset กับ fixed mindset สองแบบที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของนี้กรอบแนวความคิดตัวเองเนี่ยมันเป็นผมใช้ว่า milestone หรือเป็นความคิดความเชื่อที่สร้างหรือลากให้นักกีฬาเนี่ยไปสู่สิ่งที่ที่ถูกต้องได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อ เรียกว่าไมเคิลจอร์แดนนะครับที่จะเป็นคนที่มีกรอบแนวความคิดที่เป็นแบบ growth mindset ที่พัฒนาได้แล้วก็สุดท้าย เรียกว่า ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยกลายมาเป็นตำนานของนัก บาสเกตบอลหรือ เอ็น บี เอ ได้นะครับ นอกจากนั้นเองนะครับก็จะมีหนังเรื่องหนึ่งที่ผมชอบคือหนังเรื่องของ Moneyball นะครับของ บิลลี่บีนนะครับที่เป็นคนมีกรอบแนวความคิดที่เป็นลักษณะของ Fixed Mindset ก่อนนะครับพอ บิลลี่บีนเนี่ยมาเป็นผู้จัดการทีมของ ทีมเบสบอลเนี่ยบิลลี่บีนกลับใช้กรอบแนวความคิดที่เป็น growth mindset เอามาซื้อตัวนักกีฬาและมาใช้ ซึ่งเป็นการ change จาก fix มาเป็น growth mindset และทำให้ บิลลี่บีนเนี่ย มีกรอบแนวความคิดที่เจริญเติบโตได้หรือกรอบแนวความคิดที่เป็น growth mindset นะครับซึ่งจริงๆแล้ว mindset จึงเป็นเรื่องที่สำคัญกับนักกีฬานะครับ ซึ่งต่อจากนั้นฮะพวกเราครับ เมื่อเราถ้าสมมติเราเรามีระยะเวลาสักแปดปีเราจะทำอะไรกับมันเพื่อให้ประสบความสำเร็จครับ นักกีฬาคนหนึ่งครับชื่อโจเซฟสโคริงนักว่ายน้ำชาวสิงคโปร์นะครับแปดปี นะครับใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองซึ่งแปดปี ที่โอลิมปิกที่ปักกิ่งนะครับ ต้องบอกสโคริงทำหน้าที่แค่ถ่ายรูปเข้ากับไอดอลของเขาคือไมเคิลเฟลป์ จากนั้นโอลิม อีกแปดปีต่อมาโอลิมปิกนะครับที่บราซิลสโคริงกลับได้เหรียญทองและเป็นผู้ชนะในการแข่งขันว่ายน้ำและชนะ เหนือไมเคิลเฟลป์ได้นั่นคือแปดปีที่เขาทำมุ่งมั่นทุ่มเทดังนั้น เขาจึงมีคำพูดว่า เป้าหมายไว้พุ่งชน และก็ยึดความฝันนั้นไว้ได้และพยายามมุ่งมั่นไปกับมันนะครับ นอกจากนั้นนะครับพวกเราฮะจริงๆแล้วพวกเราคนเราเนี่ยมีพลังมากกว่าที่เราคิดเสมอแต่เรามักที่จะไม่เชื่อเรามีพลังนะครับซึ่งในจริงๆแล้วถ้าผมอยากชวนพวกเรากลับไปดูหนัง เรื่องหนึ่งครับที่ชื่อว่า Facing the Giants นะครับในปี สองพันหก หรืออาจจะเปิดไปดูหลายคนอาจจะดูคลิปครับที่เคยหนังที่ชื่อว่าศรัทธาครับที่มีคนแบก ผูกปิดตาครับแล้วก็แบกเพื่อนข้าม end zone ไปนั่นนะครับคือตัวสะท้อนว่าจริงๆแล้วคนเรามีพลังมากกว่าที่เราคิดครับ นอกจากนั้นฮะในส่วนของ ผมเมื่อเวลาทำงานเองผมมักจะใช้เวลาเย็นๆเนี่ยไปทำงานกับนักกีฬากอล์ฟจำนวนมากนะครับซึ่งหลักการทำงานของผมนะผมจะใช้หลักการลักษณะ สาม ที สาม สาม ที นะครับ สาม ที นะครับนั่นคือหนึ่งคือผมใช้ลักษณะที่เรียกว่า talk teach train นะครับ talk สิ่งแรกคือผมพูดคุยทั่วไปครับสองผมใช้วิธีการสอน นะครับสอนสิ่งที่เกิดขึ้นสอน ให้เข้าใจสอนทักษะสอนเรื่องของ mindfulness และผมก็ใช้การ train train ทักษะที่ได้สอนไปนะครับใช้ทักษะทางจิตวิทยาการกีฬาที่ได้พูดไว้นะครับเอาไป train นักกีฬาเพราะนั้นหลักการ สาม ที ของผมคือ talk teach train นะครับ นอกจากนั้นนะฮะเราจะมีสิบความเชื่อที่เกิดขึ้นกับ การทำงานทางจิตวิทยาเสมอหนึ่งคือเขาบอกว่าจิตวิทยาการกีฬามีสำหรับคนที่อ่อนแอ นะครับ สองจิตวิทยาการกีฬามีสำหรับคนระดับอาชีพเท่านั้นนะครับสามจิตวิทยาเชื่อว่าแก้ไขได้อย่างเร็วคือ quick Quick Fix แก้เร็วนะครับ เจอปุ๊บแก้ปั๊บ ซึ่งจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยในการทำงานของผมผมพบว่าอันนี้ผมก็ใช้บ่อยครับ บางครั้งนักกีฬาก่อนการแข่งขันเนี่ยเครียด ผมก็ต้องเข้าไปแก้ณจังหวะนั้นเพื่อให้มีเรียกสติกลับมาสู่ร่างนะครับให้ได้ ข้อที่สี่นะครับ จิตวิทยาการกีฬามันคือการบำบัดแบบหนึ่งด้วยการให้คำปรึกษาแค่พูดแค่คุยครับ จริงๆแล้วเรามีเทคนิคอย่างที่บอกครับ มีมากเทคนิคมากกว่านั้นครับ นะฮะ ห้า เมื่อแพ้แล้วค่อยกลับมาคุย จริงๆไม่ใช่ครับ ส่วนใหญ่ผมทำงานกับนักกีฬาครับ จะเป็นจริงๆครับ แข่งแข่งไปชนะแข่งไป พอถึงคุยเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่ง นะครับ หาย พอวันที่แพ้จะกลับมาหาเรา นะครับ แพ้แล้วกลับมาหาเรา ซึ่งมันทำให้จิตวิทยาการกีฬาถูกมองว่ามันเป็นสักผู้แพ้เท่านั้นนะครับ เอ่อ ข้อที่หกครับ จิตวิทยาการกีฬา จิตวิทยาการกีฬาถูกเชื่อว่ามันเป็นการสะกดจิต นะครับ เป็นการสะกดจิต ซึ่งแนวทางตัวนี้มันคิดแค่มุมเดียว เห็นแค่มุมเดียว หรือเขาอาจจะติดภาพในเรื่องของการใช้เทคนิคที่เรียกว่า psychoanalysis คือเหมือนกับฟรอยด์ครับ ให้นอนแล้วก็เล่าความฝัน แล้วก็ใช้ตัวอื่นสะกดจิตในการทำให้เป็น ซึ่งจริงๆแล้วมีเทคนิคมากกว่านั้นครับนะฮะ ความเชื่อที่เจ็ด เป็นลักษณะความเชื่อที่เชื่อว่ามันเป็นความเชื่อทางศาสนา นะครับ แล้วก็ความเชื่อบางอย่างคือสายมูเนี่ยให้ผล บนบานศาลกล่าวให้ผลช่วยพลังงานเยอะแยะ พลังงานสำรองดีมากนะครับ ซึ่งนี่เป็นตัวหนึ่งความเชื่อที่เจ็ดเกี่ยวข้องกับความเชื่อในสายมูบ้านเรา นะครับ ความเชื่อที่แปด หัวใจของมันคือจินตภาพและการคิดเชิงบวก ซึ่งจริงๆแล้ว มันมีเทคนิคมากกว่านั้นครับ จินตภาพเป็นแบบหนึ่งนะครับ มองเห็นภาพคิดภาพบวกให้เป็นดีนะครับ แล้วมีนอกจากนั้นคือการมีพัฒนาศักยภาพหรือความสามารถด้วย ซึ่งเป็นการใช้กระบวนการจินตภาพข้างในเองนะครับ หรือแม้กระทั่งการปรับความคิดหรือทัศนคติก็เป็นในส่วนของตรงนี้เองนะครับ แต่จะมีมากกว่านั้นอีกนะฮะ ความเชื่อที่เก้า นักกีฬา ความเชื่อที่เก้า นักกีฬาเมื่อมาขอคำปรึกษาแล้ว ทุกคนต้องชนะ จริงๆไม่ใช่ครับ จิตวิทยาการกีฬาเรามีไว้เพื่อที่จะทำให้เราเล่นกีฬาเล่นกีฬาดีมีความสุข สนุกสนานพึงพอใจในการเล่น ชัยชนะเป็นแค่ผลการประกอบการเท่านั้น เพราะนั้นสิ่งที่การที่เราทำคือต้องการเคลียร์วิธีการคิดให้นักกีฬาลื่นและเข้าไปอยู่ในโซน time zone ของเขาเอง ให้มีสภาวะลื่นไหลทางจิต เล่นกีฬามีความสุขได้ นะครับ ความเชื่อที่สิบ นักกีฬาต้องพึ่งพา นักจิตวิทยาการกีฬาตลอด จริงๆแล้วการทำงานของเราเราจะมีการพูดคุยกับปรึกษาให้กีฬาไปทำแล้วกลับมาคุยนะครับ จริงๆพึ่งพาตลอดไหม ไม่ใช่ครับ เราให้วิธีการ ไปเอาไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นนี่คือความเชื่อที่เกิดขึ้นกับนักกีฬากับคนทั่วไปที่มอง จิตวิทยาการกีฬานะครับ ทีนี้การประยุกต์ใช้ ทฤษฎีทางจิตวิทยาการกีฬาในสู่การนำไปใช้ภาคสนามที่ผมเจอนะครับ มันจะมีข้อคำถามจำนวนมากนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งข้อคำถามดังต่อไปนี้นะครับ